โอเคครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ <laughs> เข้าสู่ช่อง NonNai Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมา กินอีกแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> คลิปกินโคตรบ่อยเลยช่วงนี้วันนี้สิพาเพื่อนๆนะครับ ผมสิพาเพื่อนๆมาลองกินตำครับผมบอกได้คำเดียวว่าตำกุ้งสดใส่ขนมจีนนะครับเพื่อนๆวู้ฮู้ฮู้ นี่เลยครับผม เพื่อนๆถามว่าเท่าไหร่นะ60 บาทนะครับตรงนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะ เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนดูดิ ว้าว อู้แต่ <laughs> หล่น60 บาทนะครับผม ภาษาอีสานก็จะเป็นแบบว่าตำกุ้งสดใส่ข้าวปุ้นครับผมแซ่บเยอะเด้ นี่ครับผมทอดไก่ครับผมร้อนๆครับแฟนผมเพิ่งทอดเสร็จนะชิวๆเลยวันนี้ <laughs> ดู ข้าวปุ้นเต็มๆคำเลยครับผม ดู แซ่บดีครับผม <laughs> ครับ ไปอีกพี่น้อง มาดูใกล้ครับผมกุ้งสด แซ่บ แซ่บเรียบผม ไปก็ เนาะ ไก่พี่น้องทอดไก่ของมัก แซ่บดีครับ ผู้ใดกินเบิ้งเยี่ยมได้แต่ขอโทษขออภัยนะครับเด้อไก่มันหอนเด้อหอนนี่เยอะไหมของเขาถอนไหม แซ่บมากพี่น้อง แซ่บยี่ ผู้สาวกี่เดือนมาแล้ว ขอกุ้งสดอีกตัวนะอาบน้ำแล้ว ตัวไทยครับพี่น้องเอ้ยมึงนี่มึงจะแซ่บไร แซ่บหลาย ปากยัง คุยใช่มั้งกินปลากรอบลงมาเนี่ยแซ่บหลายพี่น้อง ง่ายผลนะ มาก็ แซ่บหลายพี่น้องเป็นตำกุ้งสดใส่ขนมจีนนะครับผมคล้ายๆตำสั่วเนาะบ้านเฮาเบิ่งไกลๆอู้ย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแซ่บหลายมื้อเนี่ยเดี๋ยวเหตุงานการอีกต่อครับผมชิวๆสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับให้กับช่อง NonNai Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมากินอะไรให้เพื่อนๆดูอีกนะครับฝากติดตามด้วยที่ช่อง NonNai Channel สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ วู้ฮู้